หนุมานนักรบมนตรานี้จะสามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้วงการแอนิเมชันไทยกลับมาคึกคักได้อีกครั้ง ตอนนี้ได้เข้าสู่กระบวนการโปรดักชันอย่างเต็มรูปแบบแล้ว โดยทีมงานทั้งหมดกำลังเร่งเดินหน้าการผลิตเพื่อให้ทันฉายในปีหน้า RiFF Studio ทุ่มงบกว่า100 ล้าน สร้างหนังแอนิเมชันหนุมานนักรบมนตรา RiFF Studio ประกาศลงทุนสร้างและผลิตหนังแอนิเมชันเรื่องแรกของสตูดิโอหนุมานนักรบมนตรา หรือหนุมาน The Mantra Warrior โดยได้ปล่อยทีเซอร์สั้นตัวแรกออกมา จนได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลาม และเฝ้าคอยกันอย่างใจจดใจจ่อ โดยหวังด้วยว่าหนุมานนักรบมนตรานี้จะสามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ ให้วงการแอนิเมชันไทยกลับมาคึกคักได้อีกครั้ง ซึ่งขณะนี้ทีมงานกำลังเดินหน้าการผลิตเพื่อให้ทันเข้าฉายในปี 2022 นี้ สำหรับความคืบหน้าการผลิต คุณวีรพัฒน์ชินะนาวิน หรือคุณตุลในฐานะผู้กำกับเปิดเผยว่า ตอนนี้ได้เข้าสู่กระบวนการโปรดักชันอย่างเต็มรูปแบบแล้ว โดยทีมงานทั้งหมดกำลังเร่งเดินหน้าการผลิตเพื่อให้ทันฉายในปีหน้า สำหรับสาเหตุที่ดูล่าช้า ไม่ทันใจแฟนคลับ เป็นเพราะทีมงานจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมงานนานพอสมควร ซึ่งงานแอนิเมชันเปรียบเสมือนงานศิลปะที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ทักษะ ความสามารถ และยังไม่รวมถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยอีกด้วย ทำให้การผลิตภาพออกมาได้สักหนึ่งเฟรมนั้น ต้องใช้คนจำนวนมากและใช้เวลานาน ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาดในขณะนี้ ทีมงานมีการทำงานแบบ work from home จึงมีผลทำให้การทำงานเป็นไปอย่างยากลำบากมากยิ่งขึ้นเป็นเท่าตัว แต่ทีมงาน RiFF Studio ทุกคนยังคงตั้งใจและทุ่มเท เพื่อให้ได้ผลงานคุณภาพ สมกับที่หลายคนรอคอย และให้สมกับที่เป็นหนังแอนิเมชันเรื่องแรกที่ RiFF Studio ลงทุนสร้างและผลิตเอง หลังจากสั่งสมประสบการณ์ ในฐานะผู้ผลิตแอนิเมชันมานานกว่า 10 ปี ส่วนคุณสอนพีเรศทรัพย์เสริมศรีหรือคุณพีทผู้บริหารของ RiFF Studio อีกหนึ่งท่าน ก็รับหน้าที่เขียนบทเองได้เล่าว่า เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากรามเกียรติ์ก็จริง แต่ก็เป็นการหยิบยกมาเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น โดยเรื่องราวต่างๆที่หลายคนคุ้นเคย จะถูกตีความใหม่เกือบทั้งหมด มีการเพิ่มมิติของทุกตัวละคร ทุกเหตุการณ์ ให้เข้ากับยุคสมัย และเป็นสากลมากขึ้น จนใครๆก็สามารถดูเรื่องนี้ได้อย่างสนุกและรู้เรื่อง รับรองได้ว่าผู้ชมจะตื่นตาตื่นใจ มันสะใจเหมือนที่เคยรู้สึกกับ Bloody Bunny The First Blood อย่างแน่นอน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ เรน RiFF News รายงาน ช่วง RiFF Recruit ขณะนี้ RiFF Studio ประกาศหาเพื่อนร่วมทีมหลายตำแหน่ง ตำแหน่ง CFX หรือ Character Effect ตำแหน่ง TA หรือ Technical Animation ตำแหน่ง Compositor ตำแหน่ง Effect Artist และตำแหน่ง Animator ผู้ที่สนใจสามารถส่งประวัติและผลงานได้ที่อีเมล recruit@riffcg.com หรือสามารถอ่านรายละเอียดของตำแหน่งที่เปิดรับได้ที่เพจ RiFF Animation Studio ค่ะ